สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ FC ขาวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ วันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 15 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 15 ใจให้เด่นอยู่ที่ 5 และ 4 มา 0 8 9 3 9 หลุดนะคะ มาเข้า 9 ของรอบบ่ายหลุดหมดเลยวันนี้ รอบบ่ายให้ 0 และ 9 มา 6 6 1 2 7 มาเลขเด่นประจำวันทุกคน 6 1 1 6 บางคนก็น่าจะได้ บางคนก็น่าจะหลุดสำหรับ 5409 คือหลุดหมดเลยนะคะ เอา วันที่ 16 ท่านอยากตามต่อได้ ท่านอยากพักพักได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ ทุกท่านค่ะ สำหรับวันที่ 16 นะคะ วันจันทร์เนาะพี่น้องก็จะเป็นของวันของรัฐบาลไทย ถ้าใครอยากได้ก็เลื่อนดูคลิปได้เลยจะลงแล้วตั้งแต่วันที่ 14 เลยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะทุกคนสำหรับวันที่ 16 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ 8 และ 7 มาดูคู่ความน่าจะเป็น 8118 8008 8228 8338 8998 8778 7 ค่ะทุกคนค่ะ 77 7227 7007 7117 7997 7337 นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะ 1 นะคะ 1881 1771 1221 1661 1001 1991 นะคะ 0 ค่ะ 0880 0770 0220 0660 0990 0440 นะคะ ทุกคนขาประมาณนี้ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันว่าทุกท่านจะชอบหรือไม่ 8710 นะคะ ทุกคนขา 8118 8008 8778 7117 7007 นะคะ 1 กับ 0 รอบบ่าย 1881 1771 1001 80 ค่ะ 0880 0770 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะทุกท่านค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันว่า แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ว่าท่านจะชอบไหมนะคะ เลขเด่นประจำวันวันจันทร์เนาะถ้าทุกคนอยู่ที่2กับ7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ เลข2กับเลข7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น82 28 87 78ติดคู่ตัวเด่น87 78 7ค่ะ72 27 77ติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวัน1กับ0และ2กับ7เป็น12 21 17 71ติดคู่ตัวเด่น17 71 0ค่ะ02 20 07 70ติดคู่ตัวเด่น07 70นะคะสำหรับวันจันทร์นะทุกคน0770 0220นี้ FC สามารถใช้ได้ทั้งวันจันทร์เลย ทุกๆวันจันทร์เลยถ้าทุกท่านชอบเนาะค่ะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮาก็ดวงบ่คือกันนะคะดวงมีขึ้นมีลงนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่16 มิถุนายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันๆสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ